สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าอาการช่วงที่ป่วยเนาะว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเนาะ หน้าก็จะบวม มีการฟอกไตฉุกเฉินสองรอบนะคะ ก็จะนอนอยู่ที่ตู้แบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าช่วงที่บวม อันนี้บริเวณข้างหลังนะคะ อันนี้จะเป็นงูสวัสด์นะคะ อ่า อันนี้ขาบวม ช่วงขาบวมเนาะ อันนี้จะเป็นแผลที่เท้านะคะ คล้ายๆคนเป็นเบาหวานนะ ตามเนื้อตามตัวก็จะเป็นจ้ำเลือดอย่างนี้นะคะ อันนี้ข้อเท้า ช่วงเช้าเนี่ยข้อเท้าจะบวมมาก อันนี้เป็นแผล คล้ายๆคนเป็นเบาหวานอ่ะ แผลมันจะเน่าลาม ติดเชื้อไปเรื่อยๆ ตามเล็บตามอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆเชื้อรา ตามตัวนะคะ ก็จะเป็นจ้ำเลือด เขียวช้ำ ทั้งมือ ทั้งแขน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้า หน้าขานะคะ เวลากดแล้วจะยุบลงไป อันนี้เป็นมือ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้านะคะ ที่บวม แต่จริงๆแล้วก็บวมทั้งวันนะคะ อันนี้จะเป็นขาที่บวมมาก เช้าๆก็จะบวมหนัก อันนี้ก็เป็นแผลที่เท้า หลังเท้าก็จะบวม ข้อเท้าก็จะบวมเป่งออกมาเลย อันนี้เป็นให้เลือดนะคะ เลือดจาง อันนี้ก็ให้เลือดถุงหนึ่ง เคมีข้างหนึ่ง อ่า อันนี้น่าจะเป็นเคมีบำบัดนะคะ อันนี้เป็นฟอกฉุกเฉิน เป็นฟอกเกล็ดเลือด อ่า อันนี้เป็นแผลในกระเพาะนะคะ คราบขาวๆนะ เป็นหมอบอกเป็นเชื้อมะเร็งด้วย อันนี้จะเป็น เอ่อ ฟอกไตนะคะ อันนี้เข้าห้องน้ำเนาะ ก็จะมัดไว้เลย อ่า ห้องน้ำก็จะมีผมร่วงทุกวัน อันนี้เป็นยาเคมีบำบัดนะคะ เป็นยาเกี่ยวกับพวกเคมีต่างๆ ยาเดิมเนาะที่ทาน อ่า ความดันพุ่งทะยานมากเกือบสองร้อยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลเนาะ ก็จะมีแฟนกับลูกมานอนเฝ้า ก็อยู่ สองคนนี้ก็อยู่ในทุกๆช่วง อาจจะบ่นบ้างแต่ก็คอยดูแลตลอด ยิ่งลูกสาวนี่คือช่วงไหนที่แม่ป่วยนี่คือแทบไม่ได้นอนเลย สอบก็คือแบบต้องอ่านหนังสืออยู่ข้างแม่เลย อันนี้ก็จะมีแม่เรามาบ้างนะคะ แม่เราก็จะมาเฝ้าบ้าง วันไหนที่ไม่มีคนอะไรเงี้ย แฟนทำงานอะไรเงี้ย แม่ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่วงออกกำลังกายเนาะ หันมาดูแลสุขภาพ ก็วิ่งนะคะ เริ่มต้นด้วยวิ่งห้าโลเลย ก็ค่อยๆเดิน อันนี้ก็จะเป็นเริ่มดีขึ้นเนาะ แต่ผมก็ยังร่วงอยู่อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นผมสั้นละ มีผมขึ้นมาละ ให้เคมีบำบัดได้สักพักหนึ่ง อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วช่วงไหนที่มีอาการหน้าก็จะบวมๆนิดนึง มันจะสลับกันไปเนาะ บางทีก็จะดีขึ้น แล้วก็จะอาการกำเริบอะไรเงี้ยค่ะ มีแค่ช่วงที่พอหันมาดูแลสุขภาพแบบหมอเขียวอะ ก็จะดีขึ้นเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปหาหมอมาตั้งแต่ปีหกสอง อันนี้ก็เป็นลูกสาวเนาะ คอยเฝ้าอยู่ตลอด อ่า อันนี้ก็ตั้งแต่ปีหกสองนะคะ ที่ไปเข้าค่ายหมอเขียว